เมื่อเรายังไม่เข้าใจธรรมะ ใจมักหลงไหลไปตามสิ่งที่โลกสร้างขึ้น แสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอก จากทรัพย์สิน ชื่อเสียง ความรัก และความสำเร็จ แต่สิ่งเหล่านั้นล้วนไม่เที่ยง เมื่อได้มาก็กลัวเสีย เมื่อเสียก็ทุกข์ วงจรแห่งสุขและทุกข์จึงหมุนเวียนไม่รู้จบ แต่เมื่อเราเริ่มเข้าใจธรรมะ เราจะเห็นว่าแท้จริงแล้วชีวิตไม่ได้ต้องการสิ่งใดนอกจากความเข้าใจในความจริงของมันเอง ความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นจากเหตุและปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ ไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา นั่นคือหนทางของปัญญาที่จะพาชีวิตพ้นจากความหลง พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมไว้เพื่อให้มนุษย์เห็นทางพ้นทุกข์ เพราะพระองค์ทรงรู้ว่าทุกชีวิตต้องประสบกับความทุกข์ ไม่ว่ารวยหรือจน ไม่ว่ามีหรือไม่มี ทุกคนล้วนหนีไม่พ้นความแก่ ความเจ็บ และความตาย แต่ธรรมะคือหนทางแห่งความเข้าใจ ที่จะทำให้เราไม่จมอยู่ในทุกข์ พระองค์ไม่ได้สอนให้เราหนีทุกข์ แต่ให้เข้าใจทุกข์ เพราะเมื่อเข้าใจทุกข์ ใจก็ไม่กลัวทุกข์ ไม่ดิ้นรนหนีทุกข์ และเมื่อไม่ดิ้นรน ใจก็สงบ ความสงบนี้เองคือคำตอบที่แท้จริงของชีวิต ธรรมะไม่ได้อยู่ในตำราเท่านั้น แต่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา อยู่ในความคิด อยู่ในคำพูด อยู่ในการกระทำ ถ้าเรามีสติรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ เราจะเห็นธรรมะในทุกลมหายใจ เห็นว่าแต่ละขณะของชีวิตคือการเกิดและดับของสภาวะทั้งปวง เห็นความเปลี่ยนแปลงของกายและใจอย่างต่อเนื่อง เห็นว่าสิ่งที่เรียกว่าเรานั้นไม่มีจริง มีเพียงกระแสของเหตุและผลที่ดำเนินไป เมื่อเห็นเช่นนี้ ความยึดมั่นถือมั่นก็คลาย ความโลภโกรธหลง ค่อยๆเบาบาง ใจเริ่มเบา เริ่มอิสระ และเริ่มเข้าใจว่า ธรรมะคือคำตอบของชีวิตจริงๆ
ผู้ที่เข้าใจธรรมะจะไม่ถามหาความสุขจากสิ่งภายนอก เพราะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใจที่รู้เท่าทัน อยู่ที่ใจที่ไม่ยึดติด อยู่ที่ใจที่ไม่หลงตามอารมณ์ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ธรรมะเป็นแสงสว่างในที่มืด หมายถึงเมื่อใจถูกความไม่รู้ครอบงำ ธรรมะคือสิ่งที่เปิดตาให้เห็นความจริง เมื่อเห็นความจริง ใจย่อมไม่หลงทาง ชีวิตย่อมเดินอยู่บนทางสายกลาง ไม่สุดโต่งไปทางสุขหรือทุกข์ แต่ดำเนินไปอย่างมีปัญญาและสติ นี่แหละคือหนทางแห่งความเข้าใจชีวิตตามหลักธรรมที่แท้จริง ในทุกขณะที่เรามีสติ เรากำลังอยู่กับธรรมะ เพราะสติคือประตูแห่งปัญญา และปัญญาคือสิ่งที่นำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา หมายถึงผู้ที่เห็นความจริงของชีวิตย่อมเข้าถึงพระพุทธเจ้าในทางใจ ไม่ต้องไปค้นหาที่ใด เพราะพระพุทธะอยู่ในใจของผู้มีปัญญา อยู่ในใจที่รู้เท่าทันทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ และรู้ทางดับทุกข์ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ชีวิตก็จะไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้เพื่อเอาชนะโลก แต่คือการเรียนรู้เพื่อเข้าใจโลก และเข้าใจใจของตนเอง ผู้ที่เดินบนทางธรรมจะค่อยๆเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนเป็นธรรมะที่มาทดสอบใจ ทั้งความสุขและความทุกข์ ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว ล้วนเป็นครูผู้สอนให้เรารู้จักปล่อยวาง เพราะเมื่อใจปล่อยวาง ใจย่อมสงบ และเมื่อใจสงบ ความรู้แจ้งย่อมเกิดขึ้น การรู้แจ้งนี้ไม่ได้หมายถึงสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่คือการเข้าใจชีวิตตามเป็นจริง และนั่นเองคือคำตอบที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ด้วยคำว่า ธรรมะ หลายคนแสวงหาธรรมะด้วยการไปวัด ไปฟังธรรม ไปปฏิบัติภาวนาในสถานที่สงบ ซึ่งเป็นสิ่งดีงาม แต่แท้จริงแล้ว ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัดเพียงอย่างเดียว ธรรมะอยู่ในทุกที่ที่มีใจที่รู้เท่าทัน อยู่ในขณะที่เรากำลังคิด กำลังพูด กำลังกระทำ อยู่ในขณะที่เราเผชิญกับความสุขและความทุกข์ อยู่ในทุกอารมณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เพราะทุกขณะของใจนั้นคือพื้นที่แห่งธรรม และทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือบทเรียนของการภาวนา เมื่อเราเริ่มมีสติ รู้ว่าใจคิดอะไร รู้ว่าอารมณ์ใดกำลังครอบงำ รู้ว่าเรากำลังโลภหรือโกรธ รู้ว่ากำลังยึดหรือปล่อย นั่นคือการปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่ต้องรอให้ถึงเวลานั่งสมาธิ ไม่ต้องรอให้ถึงวันพระ เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสของการภาวนา พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามีสติในทุกอิริยาบถ เดินก็รู้ นั่งก็รู้ ยืนก็รู้ นอนก็รู้ ไม่ใช่รู้เพื่อตัดสินใจตัวเอง แต่รู้เพื่อเข้าใจตัวเอง เพราะความรู้ที่ไม่ปรุงแต่งนั้นคือปัญญา และปัญญานั้นเองคือทางแห่งความพ้นทุกข์ ธรรมะไม่ได้ต้องการคำพูดมากมาย ไม่ได้ต้องการพิธีกรรมซับซ้อน แต่ต้องการใจที่ซื่อสัตย์ต่อความจริง ใจที่กล้ายอมรับความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง ใจที่ยอมเห็นว่าความสุขและความทุกข์ล้วนเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่ใช่เพราะใครทำให้เราเป็นเช่นนั้น เมื่อเห็นความจริงนี้ ใจก็เริ่มคลายความยึดมั่น เห็นว่าทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมดา ไม่มีอะไรต้องบังคับให้เป็นไปตามใจเรา
และเมื่อไม่ฝืน ใจก็สงบ เมื่อใจสงบ ความเข้าใจย่อมเกิดขึ้น และเมื่อมีความเข้าใจ ชีวิตก็ไม่หลงทาง ผู้ที่เข้าใจธรรมะในใจตนเอง ย่อมเห็นว่าไม่มีที่ใดปราศจากธรรมะ แม้ในยามทำงาน แม้ในยามถูกตำหนิ แม้ในยามเหนื่อยล้า หากมีสติรู้เท่าทัน ก็เห็นธรรมในสิ่งนั้นได้ เพราะธรรมะคือกฎแห่งเหตุและผลที่ดำเนินอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่งหรือนอน พระองค์ตรัสว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ หมายความว่าเมื่อใจถูกชำระด้วยปัญญา โลกทั้งใบก็เปลี่ยนจากสนามแห่งทุกข์เป็นสนามแห่งการเรียนรู้ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กลายเป็นธรรมะที่เตือนให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับใจที่รู้ ใจที่เข้าใจ เมื่อเรารู้ว่าใจคือต้นทางของธรรมะ เราก็ไม่ต้องแสวงหาสัจธรรมที่ไหนอีก ไม่ต้องเดินทางไกลเพื่อพบความสงบ เพราะความสงบไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่อยู่ที่สภาวะของใจ ถ้าใจเราสงบแม้เพียงขณะเดียว นั่นคือการเข้าถึงธรรมะแล้ว เพราะธรรมะไม่ได้อยู่ไกลจากเราเลย แต่อยู่ในใจเรานี่เอง เพียงแต่เรามักมองข้ามมัน มองไปข้างนอกจนลืมมองเข้ามาข้างใน แต่เมื่อเราหยุด เมื่อเรารู้ เมื่อเรามีสติ เราจะพบว่าคำตอบที่ตามหามาตลอดนั้น อยู่ใกล้แค่ใจเท่านั้นเอง หลายคนแสวงหาธรรมะด้วยการไปวัด ไปฟังธรรม ไปปฏิบัติภาวนาในสถานที่สงบ ซึ่งเป็นสิ่งดีงาม แต่แท้จริงแล้ว ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัดเพียงอย่างเดียว ธรรมะอยู่ในทุกที่ที่มีใจที่รู้เท่าทัน อยู่ในขณะที่เรากำลังคิด กำลังพูด กำลังกระทำ อยู่ในขณะที่เราเผชิญกับความสุขและความทุกข์ อยู่ในทุกอารมณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เพราะทุกขณะของใจนั้นคือพื้นที่แห่งธรรม และทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือบทเรียนของการภาวนา เมื่อเราเริ่มมีสติ รู้ว่าใจคิดอะไร รู้ว่าอารมณ์ใดกำลังครอบงำ รู้ว่าอารมณ์ใดกำลังโพร่ง รู้ว่าเรากำลังโลภหรือโกรธ รู้ว่ากำลังยึดหรือปล่อย นั่นคือการปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่ต้องรอให้ถึงเวลานั่งสมาธิ ไม่ต้องรอให้ถึงวันพระ เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสของการภาวนา พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามีสติในทุกอิริยาบถ เดินก็รู้ นั่งก็รู้ ยืนก็รู้ นอนก็รู้ ไม่ใช่รู้เพื่อตัดสินใจตัวเอง แต่รู้เพื่อเข้าใจตัวเอง เพราะความรู้ที่ไม่ปรุงแต่งนั้นคือปัญญา และปัญญานั่นเองคือทางแห่งความพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ไม่ใช่เพื่อให้มนุษย์กราบไหว้เพียงอย่างเดียว แต่เพื่อให้รู้ว่าทุกข์มีเหตุและทุกข์ดับได้ นี่คือหัวใจของพระธรรม เพราะตราบใดที่เรายังไม่เข้าใจเหตุแห่งทุกข์ ใจก็ยังวนเวียนอยู่ในความไม่รู้ พระองค์จึงทรงชี้หนทางอันประเสริฐที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นทางสายกลาง ทางแห่งปัญญา ทางแห่งความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เมื่อเรามีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้อง เราจะเห็นว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยง ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ความยึดมั่นถือมั่น ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ก็จะค่อยๆคคลายลง ใจเริ่มเบา เริ่มวาง เพราะรู้ว่าการยึดถือสิ่งไม่เที่ยงนั้น คือการผูกมัดตนเองไว้กับทุกข์
สัมมาสังกัปปะ คือการคิดอย่างถูกต้อง การคิดด้วยเมตตา ด้วยกรุณา ไม่คิดเบียดเบียนใคร เพราะพระองค์ทรงสอนว่า ความคิดคือรากของการกระทำ ถ้าคิดดี การกระทำย่อมดี ถ้าคิดด้วยโลภะ โทสะ โมหะ ใจก็ร้อน แต่ถ้าคิดด้วยธรรมะ ใจก็เย็น โลกทั้งใบก็เปลี่ยนไปตามใจที่คิด สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะ คือการพูด การกระทำ และการดำรงชีพอย่างถูกต้อง เป็นการดำเนินชีวิตที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำให้ตนเองหรือผู้อื่นเดือดร้อน เพราะพระพุทธองค์ทรงสอนว่า การอยู่ในโลกอย่างไม่สร้างกรรมชั่ว คือทางแห่งความสงบที่แท้จริง เมื่อเราทำดี ใจก็สบาย และนั่นคือผลของธรรมะที่ปรากฏในชีวิตประจำวัน สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ คือการเพียรชอบ การมีสติชอบ และการตั้งจิตมั่นชอบ พระองค์ทรงสอนว่า จิตที่ฝึกแล้วนำสุขมาให้ เพราะเมื่อจิตได้รับการฝึกด้วยสติ ความฟุ้งซ่านย่อมดับ ความสงบย่อมเกิด เมื่อใจสงบ ปัญญาย่อมปรากฏ และเมื่อปัญญาปรากฏ ทุกข์ทั้งปวงก็คลายไป เหลือเพียงความเข้าใจอันลึกซึ้งว่า ทุกสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง ไม่มีอะไรต้องแบก ไม่มีอะไรต้องยึด ไม่มีอะไรต้องหนี มีเพียงการรู้ตามความเป็นจริง ธรรมะจึงไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ แต่คือเรื่องของการเห็น การรู้ การเข้าใจ พระองค์ไม่สอนให้ศรัทธาอย่างเดียว แต่สอนให้พิจารณาด้วยปัญญา ให้รู้ด้วยตนเอง เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่ต้องเข้าถึง ไม่ใช่แค่ท่องจำ ต้องนำมาปฏิบัติให้เกิดผลในใจจริง ๆ เพราะเมื่อเข้าใจธรรมะ ใจก็พ้นจากความหลง เมื่อใจไม่หลง ทุกข์ก็ไม่มีที่ตั้ง ชีวิตก็เป็นอิสระ สงบ และเย็นอย่างแท้จริง
สรุปเนื้อหาโดยรวมของชุด ธรรมะคือคำตอบของชีวิต ธรรมะคือความจริงของชีวิต เป็นหนทางแห่งปัญญาที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพื่อให้มนุษย์เข้าใจเหตุแห่งทุกข์และทางดับทุกข์ ธรรมะไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่อยู่ในใจของเราเอง อยู่ในความคิด คำพูด และการกระทำทุกวัน เมื่อเรามีสติรู้เท่าทันชีวิต เราจะเห็นธรรมะในทุกเหตุการณ์ เห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เห็นความเกิดดับของทุกอารมณ์ และเมื่อเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ใจก็สงบ ปล่อยวาง ไม่หลงตามโลก นี่แหละคือทางแห่งความพ้นทุกข์ คือคำตอบของชีวิตที่แท้จริง คือธรรมะที่อยู่ในใจเราเสมอ